อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยว วันนี้ มา เปลี่ยนคลาสหกสิบ คลาสสามกันนะครับ ซึ่งการจะเปลี่ยนคลาสสามได้เนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขอยู่ สามข้อ ข้อแรกก็คือเวลต้องหกสิบก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ผมปล่อยมา เวลเกินอันนี้คือเวลเกินพอดีผมปล่อยทิ้งไว้ยาวๆมันก็เกินเลเวลเกินนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนที่สองก็คือปานนะครับเราต้องอัพให้หมดให้เหลือศูนย์เลยอืม ส่วนที่สามส่วนที่สามนี่จะคล้ายๆกับตอนเปลี่ยนคลาสสองเวลสามห้านะครับก็คือเราจะต้องทำ quest ก่อนหน้าตอน quest สามห้าเนี่ยเราจะต้องทำ quest ยี่สิบเก้าก่อน ถึงจะรับ quest เลเวลสามห้าได้อันนี้ก็เหมือนกันเราต้องทำ quest เลเวลห้าสิบห้าก่อน ซึ่งเลเวลห้าสิบห้ารับจากไหน quest เลเวลห้าห้าเนี่ยถ้าเป็นธรรมะก็คือรับที่ประมุขของ อ่าต้นหลิวอ่าแต่ถ้าเป็นอาธรรมก็รับที่ประมุขของสามาน พอเรารับ quest ที่ประมุขปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราอ่ะมาส่ง quest ที่เมือง เมืองเวลหกสิบอ่าก็คือธรรมะรับเสร็จปุ๊บมันก็จะให้มาส่งที่เจ้าสำนักชินมู ก็แค่นั้นก็ก็คือเรารับจากประมุขเมืองนู้นมามาส่งประมุขเมืองนี้แค่นั้นไม่ต้องตีมอนก่อนอืม ส่วนถ้าเป็นอาธรรมก็รับจากสามานแล้วก็มาส่งที่อสรพิษอ่ามาส่งเสร็จปุ๊บ ก็ครบสามเงื่อนไขเราก็จะสามารถรับ quest ตัวนี้ได้อ่า ซึ่งไอเนี้ยคือตัวผมเนี่ยผมทำมาแล้ว quest ห้าสิบห้าเรียบร้อยอพอรับเสร็จปุ๊บให้เราอ่าน เขาบอกว่าห้ามจับเสือเขี้ยวดาบ ให้ไปจับเสือเมฆชาติอืมเราก็ดูแผนที่ ปึ้งอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ประมาณบริเวณนี้ เราก็วิ่งไปเลย ไอการกดเคลื่อนที่เนี่ยมันจะวิ่งหา เอ็น พี ซี นะอืมเห็นไหมเนี่ยมันจะวิ่งหา เอ็น พี ซี เพราะฉะนั้น เราก็ไป ที่เมืองได้เลยโอเค อยู่บริเวณหน้าเมือง จริงๆฝั่งนี้ก็มีนะอืมก็คือแผนที่มันก็แนะนำไปคร่าวๆแต่เราสามารถกดแผนที่ใหญ่แล้วก็ดูได้เนี่ยเนี่ยโซนนี้ก็มีเนี่ยเสือเขี้ยวดาวกับเมฆชาติถูกไหม โซนหน้าเมืองก็มี อ่ะไหนดูดิ นี่ตัวที่เราต้องตีคือตัวนี้ ส่วนตัวเนี้ยห้ามตี ซึ่งจริงๆอ่ะมันมันมันก็ตีได้แหละ ตัวสองตัวไม่เป็นไรหรอกอืม อืม อ่ะได้สิบตัว โอเค เดี๋ยวผมจะ skip ไปเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เอตอนนี้ก็ เก็บ quest ครบแล้วสิบชิ้นอ่า Mega Shard ส่วนอันเนี้ยตีเผลอจริงๆก็ห้ามตีนะแต่ว่าเราเผลอไปตีก็ไม่เป็นไรก็ยังส่ง quest ได้อยู่ ทีนี้ ก็ warp กลับมาเมืองแล้วก็เดี๋ยวลอง เคลื่อนที่ดูอ่าดูแผนที่ก่อนอ่ามันให้ไปส่งตัวนี้ใช่ไหมเราก็กดวิ่งไปเลย อ่า น้องหนุ่มหยก โอเค ส่ง quest อ่ะคราวนี้ดูให้ไปไหน กดเคลื่อนที่ อ่ะมันให้ไปส่งที่ประมุข ก็สะดวกดีนะกด quest แล้วก็กดเคลื่อนที่เอา อ่าใช่ โอเค อัปเกรดขั้นที่สามตอนที่หนึ่งปึ้งเรียบร้อย อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน อ่าเหมือนตอนเลเวลหกสิบเนี่ยมันก็จะมี quest เนี่ยมันจะเขียนว่าครั้งที่สาม ใช่ไหมคลาสสามก็ครั้งที่สาม มันก็จะมีตอนหนึ่งตอนสองแยกไปแต่ว่า โดยปกติเนี่ยถ้าเป็น quest ทั่วไปเนี่ยพอเราพอเราเลือกฝ่ายแล้วอะเลือกธรรมะหรืออธรรมแล้วอะ ไอ้ quest พวกเนี้ย quest ห้าสามห้าสี่สี่สิบกว่าพวกเนี้ยมันก็จะแยกไปตามตามฝ่ายเลยก็คือถ้าเราธรรมะมันก็จะมี quest ของธรรมะ แต่ถ้าเป็นอธรรมก็จะเป็น quest ของอธรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ quest ตรงเนี้ย quest อ่าเปลี่ยนคลาสเนี่ยบางทีมันรวมอยู่ อืมอย่างเช่นอันนี้ อ่ะอันเนี้ยคืออธรรมเห็นไหม เนี่ยมันคือ quest อ่า ตอนที่หนึ่งของฝ่ายอธรรม เนี่ยปรากฏแผนที่เห็นไหมมันจะให้เราไปทำที่ อสรพิษซึ่งจริงๆไอ้ quest เนี่ยเราไม่ต้องไปนะเราเราต้องดูด้วยไอ้ไอ้ตรง quest ที่มันเป็น quest เปลี่ยนอาชีพอ่ะ มันจะรวมกันอยู่อ่าแต่ถ้า quest อื่นทั่วไปก็เวลได้ตามปกติ อืมคืออันเนี้ยถ้าเราวิ่งไปรับ quest เนี่ยเราก็จะกดไม่ได้เพราะ เอ็น พี ซี มันคนละฝ่ายกันมันจะกดไม่ได้ ใช่ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอันนี้เราก็ก็ให้เรารู้ว่ามันมันคนละฝ่ายกับเราเราไม่ต้องไปทำ อ่าแต่อันนี้ อัปเกรดอัปเกรดครั้งที่หนึ่งของไอ้ครั้งที่สามตอนที่หนึ่งของธรรมะเนี่ยเราทำไปแล้ว quest ก็จะหายไปถูกไหม ทีนี้มันก็จะเหลือขั้นตอนที่สองอ่าขั้นตอนที่สองบอกว่าไปรับของที่ประมุข เอ้ยรับของที่ฮอนบันที่เท่าลูกกิจทองโอเคเราอ่าน quest เนี่ย มันบอกให้ไปรับของฮอนบันบางคนอาจจะแบบ warp ไปฮอนบันเลยแต่ว่าผมอยากให้ลองกดแผนที่ดูก่อน อืมเห็นไหมแผนที่มันบอกให้ไปที่ตัวนี้ อ่า เราก็ลองกดวิ่ง อ่า จริงด้วย มันให้ไปรับที่ตัวนี้ก่อน แสดงว่าตัวเท่าลูกคิดทองเนี่ย อาจจะเป็น เอ็น พี ซี ถัดไป อ่า อาจจะไม่ไม่ใช่ว่าไปรับ quest ที่นู่นอะไรเงี้ย ให้เราลองเช็คที่แผนที่ก่อนนะ เพราะบางทีมันเขียนเนี่ยมันไม่ได้อธิบายแบบละเอียดมาก ใช่ ก็แค่บอกว่า quest เนี่ยมันเป็น quest ที่ เราจะต้องไปรับของที่เท่าลูกคิดนะ แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่ อ่า ใช่ วิธีการ run run ลำดับก็คือให้เช็คตามแผนที่แล้วก็กดวิ่งเอา อันเนี้ยชัวร์ที่สุด อืม คราวนี้ ปุ๊บ ยืนยัน อ่านี่ เห็นไหม quest มันอยู่ที่ตัวนี้ เราก็กดไปแล้วก็รับปุ๊บ อ่า พอถัดไป เรามาดู แผนที่ อ่า เนี่ย มันจะให้ไปที่ฮอนบันละ โอเค แล้วก็ warp ไป อ่า แล้วก็ไปที่ต้นลูกขิด อืม ก็กดไปปุ๊บ พอกดเสร็จ เขาบอกให้ไปหาผู้กุมกดขาว โอเค ก็อยู่ฮอนบันก็วิ่งไป ถัดไปก็จะดู เขาบอกว่าให้ลองลอบเข้าไปที่อสรพิษเพื่อจับงูกระดิ่งทองใช่ไหม แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าอสรพิษเนี่ยมันเป็นฝ่ายของอธรรม แต่ผมเป็นตัวธรรมะ คือ quest quest ที่สองเนี่ยจะเหมือนกันก็คือว่าถ้าเราเป็นฝ่ายธรรมะใช่ไหม มันก็จะให้เราลอบไป ตีมอนในฝ่ายอธรรม ส่วนถ้าเราเป็นฝ่ายอธรรมเนี่ย มันก็จะให้เราเนี่ยไปลอบตีมอนฝ่ายธรรมะก็คือจะสลับกัน ซึ่งทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราจะไปเนี่ยบางทีมัน เหมือนสมมุติผมจะไปอาธรรมใช่ไหมผมสามารถซื้อยันสามานที่นี่เมืองเวลสามห้าได้ ซื้อเสร็จปุ๊บ พอไปถึงเมือง อ่าสามานปุ๊บเนี่ย ก็วิ่งในแมปเพื่อไปเข้าประตูที่จะเข้าไป อ่าอสรพิษได้เหมือนกัน แต่ ทางที่สะดวกกว่าก็คือ ในขณะที่เราเวลเนี่ย สมมุติเราเก็บยันได้ อ่า เหมือนผมเนี่ย ผมเป็นธรรมะใช่ไหม แต่ผมบังเอิญเก็บ ยันได้สองใบอย่างเงี้ย อ่ะ ก็เก็บเอาไว้ก่อน เพราะจริงๆมันใช้ประมาณใบหนึ่ง อืม ใช้ใบหนึ่งในการวาร์ปไป อ่า สมมุติถ้าคุณเล่นอาธรรมใช่ไหม เล่นอาธรรมก็เก็บของชินมูเอาไว้ อ่า เพราะว่าที่เมืองเนี่ยมันจะไม่มีขาย อ่า ใช่ แล้วก็พอมันเหมือนเป็นเมือง เมืองที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ต่อให้เราไปเนี่ย เราก็จะซื้อยันไม่ได้ เพราะว่า เราจะคุยกับ เอ็น พี ซี ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ การจะซื้อยันเนี่ย เราต้องซื้อเมืองกลาง เมืองที่เป็นกลางอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ขึ้นกับฝ่ายไหน อ่า ซึ่งหนึ่งในเมืองกลางก็คือฮอนบัน แต่ฮอนบันนะมันไม่มีขาย เพราะฉะนั้นวิธีการซื้อเนี่ย แนะนำให้วิ่งไปตรงท่าเรือ สมมุติเรายังอยู่ฮอนบันตั้งแต่เวลหกสิบใช่ไหม เนี่ยเราไปที่เป้ยซื่อคุงเนี่ย แล้วเราก็วาร์ปไปวังเย็น หรือไม่ก็ทะเลใต้อะไร เอ้ยไม่ใช่ทะเลใต้ <laughs> พูดผิด ไอป่าแดนใต้ อ่า ก็คือมันก็จะมียันแบบรวม อ่า มันจะมียันแบบรวมของเมืองต่างๆ อ่า แล้วก็สมมติ สมมุติถ้าเราตีมอนแล้วมันไม่ drop มานะ เราก็ไปตรงนี้ได้ แล้วก็นั่งเรือไป อ่า แล้วก็ซื้อยันมา โอเค ก็ตอนนี้ตัวของผมก็มีแล้วของอสรพิษ อ่ะ ผมก็ว้าไปเลย อ่า ซึ่งมันบอกให้เราไปจับงูกระดิ่งทอง ปะการัง แล้วก็หัวเขียว สามอย่าง อืม พอมาถึงปุ๊บ เราก็ดูก่อนเลย ตึ้ม แล้วก็กดเปิดมอน อ่า ตรงนี้เปิดปิดมอน อ่า ไหนตรงไหน อ่า นี่ไง ปะการังหัวเขียว อสรพิษปีศาจ อ่า อสรพิษปีศาจก็คือน่าจะกระดิ่งทอง ก็คือชื่อมันจะไม่ค่อยตรงอ่ะ อย่างที่บอกก็คือบางทีชื่อมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะๆ ใช่ใช่ใช่ อืม โอเค คราวนี้ก็ตีงู โอเค ก็เช่นเคย จังหวะเก็บมอนผมก็จะสกิปคลิปไป แล้วเดี๋ยวเจอกัน อ่ะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ของ quest ครบแล้วนะครับ ก็ กระดิ่ง งูกระดิ่งทองหนึ่งชิ้น งูเกล็ดเขียวหนึ่งชิ้น แล้วก็งูหัวเขียวสองชิ้นนะครับ ก็เราก็จะกลับไปที่ฮอนบันเพื่อ ไปส่ง quest นะครับ อ่ะ กด quest ขึ้นมา เคลื่อนที่ โอเค quest ถัดไป อ่ากลับมาที่ท่อลูกคิดทองอีกครั้ง อืม เขาให้ไปส่งที่ไปหน้าขาว ดูแผนที่ อ่า ก็คือที่ เมืองชินมูนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว ผมขอแวะซื้อยันแป๊บนึง เดี๋ยวลืม ซื้อยัน ยันฮอนบันหมด อ่ะ ซื้อไว้สักใบ อันนี้ ชินมู ชินมูสี่แปด โอเค เก็บไว้ อืม กด quest เคลื่อนที่ อืม โอเค ไปให้เจ้าสำนักดู อ่ะ เขาบอกให้ไปจับหมาป่าการ อ่ะ ดูแผนที่ โอเค ตรงนี้ เขาแนะนำตรงนี้ คือถ้าไปตีมอนเนี่ยเรากดเคลื่อนที่ไม่ไปนะ เคลื่อนที่เนี่ยมันจะเคลื่อนที่เข้าหา เอ็น พี ซี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดดู ปุ๊บ เห็นไหม ก็คือเรา เรากำลังทำ quest กับ เอ็น พี ซี นี้อยู่ มันจะวิ่งเข้าหา เอ็น พี ซี ถ้าเราจะไปตีมอนให้เราดู ที่ map นะครับ เรากดใน map ได้เลย อ่ะ ปึ๊บ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องตีตามนี้ก็ได้นะ ก็คือให้ตีให้ถูกมอนอ่ะ เนี่ยเขาให้ตีเราตีมาปากาละ เราตีตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะไปตีตรงนี้ก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็มี อืม ใช่ ก็คือจุดที่เขาให้ก็คือจุด จุดแนะนำเฉยๆ นะครับ นะครับ อื โอ้ นอนกันสามศพ ขอตีนะครับ ขออนุญาตตีนะครับ หลับ หลับกันหมดเลย อ้อมดึกแล้วนี่หว่า อืม ปึ๊บ โอเค เกือบลืม เช่นเคยก็เดี๋ยวผมจะสคริปต์ไว้ สคริปต์ อ่ะ ตอนนี้ก็ quest ครบแล้ว สิบชิ้น โอเค แล้วก็กลับไปส่ง quest นะครับ อ่ะ ว่าก็ไปชิ้นมูแล้วก็วิ่ง เท่าหน้าเหลือง โอเค ถัดไปเอายารักษาแผลไปให้ประมุขต้นหลิว โอเค แล้วก็ warp ไปต้นหลิว อ่ะ ก่อนจะ warp เช็คก่อน เช็คก่อน อ่ะ โอเค ให้ไปประมุขต้นหลิว อ่ะ เคลื่อนที่ จากนั้นให้ไปท่าวารี อ่ะ โอเค ก็จากนี้ เขาบอกไปมอบให้ไปหน้าขาวที่ชินมู โอเค เราก็ไปชินมู อ่ะ เคลื่อนที่ จากนั้นไปอัปเกรดที่เจ้าสำนัก เย่ เราก็จะเสร็จแล้ว อืมโอเคครับผมก็เรียบร้อย ในการเปลี่ยนคลาสสามอืมสำเร็จไปด้วยดีโอเคก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับไว้เจอโอกาสหน้าในคลิป อ่าเปลี่ยนคลาสสี่เพราะว่าตอนนี้เจ็ดหกแล้วเดี๋ยวน่าจะแป๊บเดียวน่าจะแปดสิบโอเคครับผม สวัสดีครับ